iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์ เราคือเพื่อนกัน
สวัสดีครับ นะครับพบกับผมเปา iHAVECPU ครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับการพรีวิวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแบบปิดหรือว่า closed loop นั่นเองนะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการความเย็นแต่ต้องการความสวยด้วย และที่สำคัญคือการดูแลแบบไม่ยุ่งยาก อันนี้เนี่ยจะเป็นชุดน้ำในระบบปิดนั่นเองนะครับก็คือมันจะเป็นระบบการทำงานแบบมีปั๊มน้ำมีบล็อกน้ำมีหม้อน้ำแต่ว่ามันไม่ต้องประกอบเองมันสามารถที่จะเอาไปแล้วก็ติดตั้งได้เลยเหมือนพัดลมนั่นเองนะครับแต่ว่าการทำงานก็จะคล้ายๆระบบน้ำกันนะวันนี้ผมมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ทุกคนน่าจะสนใจและราคาไม่แพงอย่าง ID Cooling นะครับเป็นยี่ห้อที่ออกมานานพอสมควรแล้วล่ะครับแล้วก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่มีประสิทธิภาพคุ้มค่ากับราคา วันนี้ผมเอามาให้ดูกัน 3 รุ่นนั่นเองในระบบน้ำปิดแบบ 1 ตอน 120 มม 2 ตอน 240 มม หรือรุ่นใหญ่สุดอย่าง 3 ตอน 360 มม ความแตกต่างของแต่ละอันก็คือจำนวนแถวของหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ1ตอนก็คือจะมีแค่ 120 มม ก็คือติดพัดลมได้ 1 ตัว ถ้า 2 ตอนก็ 240 มม ติดพัดลมได้ 2 ตัว ถ้า 3 ตอน 360 มม ก็ติดพัดลมได้ 3 ตัว การระบายความร้อนก็จะแปรผันตามความยาวของหม้อน้ำนั่นเอง ยิ่งหม้อน้ำยิ่งยาว การระบายความร้อนซึ่งหมายความว่าน้ำก็จะวิ่งผ่านตัวหม้อน้ำได้เยอะขึ้นและยาวขึ้นทำให้การระบายความร้อนดีขึ้นไปอีก เพราะว่าสมมติน้ำร้อนขึ้นมายิ่งผ่านหม้อน้ำเยอะเท่าไหร่มีพัดลมระบายความร้อนเยอะขึ้นเท่าไหร่นั้นน้ำอุณหภูมิของน้ำก็จะเย็นลงนะครับเย็นลงและสามารถที่จะไป absorb หรือว่าดูดซับความร้อนจาก water block หรือจาก CPU ได้ดียิ่งขึ้นอีก นั่นคือระบบการทำงานจำนวนหม้อน้ำยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับแต่ว่าข้อเสียก็มีเช่นหม้อน้ำ3ตอนราคาอาจจะสูง อาจจะต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งเยอะบางเคสเนี่ยติดตั้งได้แค่ 2 ตอน บางเคสอาจจะติดตั้งไม่ได้เลย หรือว่าบางเคสก็ใหญ่ๆหน่อยแพงๆหน่อยก็จะติดตั้งได้ 3 ตอน เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำกันในส่วนของชุดน้ำปิดจาก ID Cooling ตระกูล FrostFlow ซึ่งวันนี้ผมให้ดู 3 รุ่นครับ FrostFlow X 120 FrostFlow X 240 FrostFlow X 360 เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ผมให้ดูตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือ ID Cooling FrostFlow X 120 ซึ่งเป็นตัวเล็กสุดนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะมีไฟสีขาวแล้วก็สายถักตรงนี้แล้วหม้อน้ำขนาด 1 ตอน อย่างที่ผมบอกไป 120 หม้อน้ำ1ตอนตัวเล็กสุดนะครับ มาดูสเปคของมันกันบ้างนะครับ ก็สามารถใส่ Intel ได้หมดทุกซ็อกเก็ต AMD ได้หมดทุกซ็อกเก็ตเช่นกัน ความยาวของสาย 330 มม หรือว่า 33 เซนติเมตร ความเร็วรอบของปั๊ม 1,100 RPM บวกลบ 10%เสียง 25 เดซิเบลนะครับ ตัวพัดลมก็จะหมุนที่ประมาณสัก 700 ถึง 1,800 รอบ ให้กำลังแรงลมสูงสุด Max Airflow สูงสุด 74.5 CFM นั่นเองนะครับ โอเค นี่คือ 1 ตอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปดูตัวจริงกันดีกว่า และนี่คือตัวจริงของมันนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ID Cooling FrostFlow X 120 นั่นเองนะครับ ผมให้ดูตรงหม้อน้ำกันก่อน หม้อน้ำเป็นฟินละเอียดนะครับ ทางเดินน้ำมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 เส้น น้ำก็จะไหลผ่านซี่ๆพวกนี้แล้วจะมีฟินพวกนี้ระบายความร้อนของน้ำออกมานะครับ อันนี้คือตัวเล็กสุดใส่พัดลมได้ 1 ตัวก็คือ 120 มม ผมให้ดูการใส่พัดลม ก็จะใส่พัดลมอย่างนี้ครับ ประกบเข้าไปอย่างนี้ พัดลมทำหน้าที่ระบายความร้อนให้กับน้ำระบายความร้อนให้กับฟินให้ฟินเย็นลง ถ้าฟินเย็นลงก็ดูดความร้อนได้จากน้ำได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ สายยางนะครับ ตัวสายของมันเนี่ยข้างในเป็นสายยางแต่หุ้มด้วยสายถักอย่างดีนะครับ ผมต้องใช้คำว่าอย่างดี เพราะงานมันเป็นงานเกรดดีมาก ตรงนี้ มีระบบล็อกซีลอย่างชัดเจน และตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ เปลี่ยนทิศทางได้ แล้วก็ระบบที่ล็อกอย่างดีนะครับ ตัวบล็อกก็จะมีไฟอย่างนี้ ไฟสีขาวอยู่อย่างนี้ แล้วตัวฐานของมันนะครับก็คือตัวที่สัมผัสกับ CPU โดยตรงเนี่ยมันก็จะเป็นทองแดงทั้งแผ่นนะครับ copper surface นั่นเอง ตรงนี้ต้องลอกพลาสติกออกนะครับ เป็นทองแดงดูดซับความร้อนจาก CPU ตรงนี้ ข้างบนเป็นปั๊มทำหน้าที่ไหลเวียนวนลูปกันอยู่อย่างนี้ ข้างในมีน้ำอยู่นะครับ ไม่มีวันรั่ว ไม่มีวันระเหย ถ้าไม่หมดสภาพไปนะครับ มันเป็น closed loop ไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว performance หรือว่าความที่มันสามารถลดอุณหภูมิได้มากแค่ไหน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังกันอีกสักรอบนะครับ วันนี้เรามาพรีวิวดูก่อนนะครับ นี่คือ 1 ตอนจาก ID Cooling ตรงนี้เป็นหม้อน้ำสลัก ID Cooling ตรงนี้ชัดเจนนะครับ นี่คือ 1 ตอนนะครับ ต่อมาพี่คนกลาง พี่คนกลางเนี่ยเหมือนกันกับน้องเล็กทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อก ไม่ว่าจะเป็นไฟ ไม่ว่าจะเป็นสายลักษณะสายสายถักอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือขนาดของหม้อน้ำที่มีขนาดยาวขึ้นเป็น 2 เท่าก็คือจาก 120 มม เป็น 240 มม นั่นหมายความว่าน้ำเนี่ยสามารถที่จะเดินทางกันอยู่ในนี้ได้เยอะขึ้น พอน้ำเดินทางกันอยู่ในนี้เยอะขึ้น มันก็มีโอกาสที่จะระบายความร้อน พัดลมจะระบายความร้อนออกจากน้ำได้ดียิ่งขึ้นทำให้น้ำเย็นลงมากกว่าเดิมขึ้น ลองใส่พัดลมดู อย่างนี้ปุ๊บนะครับก็จะมีหม้อน้ำขนาดเหมือนขนาด 2 ตอน 1 ตอน 2 ตัว หรือว่า 2 ตอนนี่แหละช่วยกันระบายความร้อนเอาน้ำเอาความร้อนออกจากน้ำนะครับนี่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกเหมือนกันนะครับก็คือสามารถที่จะใส่ตรงนี้หน้าเคสก็ได้นะครับหน้าเคสก็ได้ข้างบนเคสก็ได้นะครับเหมาะสำหรับเคสที่มีพื้นที่พอสมควรและอยากได้ความเย็นนะครับราคาตัวเล็ก 1 ตอนอยู่ที่ 1,390 บาทนะครับพร้อมประกัน 1 ปีจาก iHAVECPU ตัวนี้ 1,390 บาท ตัวนี้ 2 ตอนพัดลม 2 ตัวเย็นกว่าเดิมอยู่ที่ 1,890 บาทนั่นเองนะครับสำหรับ ID Cooling FrostFlow ตัวนี้ FrostFlow X 120 ตัวนี้ FrostFlow X 240 1,890 สำหรับชุดน้ำระบายความร้อนระบบปิดจาก ID Cooling ในตระกูล FrostFlow X คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ใหญ่สุดของมันบ้างนะครับ ก็คือ ID Cooling FrostFlow X 360 ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยครับ ปั๊มน้ำเหมือนกัน ผิวสัมผัส CPU เป็นทองแดงเหมือนกัน บล็อกน้ำเหมือนกัน สีเหมือนกัน สายถักเหมือนกันนะครับ แต่ที่แตกต่างกันก็คือตัวหม้อน้ำความยาวของหม้อน้ำนั่นเอง สังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ยาวที่สุด ซึ่งเป็นขนาด 360 มม สามารถใส่พัดลมได้ ก็จะใส่พัดลมได้ 3 ตัว ซึ่งหมายความว่าหม้อน้ำยิ่งยาวนะครับ ใส่พัดลมได้เยอะก็ยิ่งเย็นขึ้นเท่านั้น ตัวนี้เป็นน้ำปิด 3 ตอนก็คือ ID Cooling ทั้งหมดเลย แต่เป็นน้ำปิด 3 ตอนขนาด 360 มม ใส่พัดลมได้ 3 ตัว ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เย็นที่สุด แต่ที่สำคัญครับ เย็นที่สุด แพงที่สุด แล้วก็ติดตั้งยากที่สุด เพราะว่าบางเคสบางอันก็ไม่ได้รองรับชุดน้ำขนาด 3 ตอน ดังนั้นเนี่ยต้องมีเคสที่มันใหญ่ อย่างเช่น Core P3 อย่างเช่นรุ่นอื่นๆ Core P5 ที่มันรองรับหม้อน้ำ3 ตอน อย่าง Corsair 275R อะไรประมาณนี้ นี่คือทั้งหมดโดยรวมที่ผมรีวิวให้ดูวันนี้ว่าชุดน้ำในตระกูล FrostFlow X จากยี่ห้อ ID Cooling นั้นมันมีรุ่นอะไรบ้าง ก็คือสรุปว่ามันมีตัวเล็กสุดอย่าง 120 มม หม้อน้ำตอนเดียว 2 ตอน 240 มม 3 ตอน 360 มม ทุกอย่างใช้บล็อกเดียวกันหมด ปั๊มน้ำตัวเดียวกันหมด แตกต่างกันที่ความยาวของหม้อน้ำ แล้วก็แตกต่างกันที่ประสิทธิภาพ ยิ่งความยาวของหม้อน้ำเยอะก็จะยิ่งเย็นลงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนราคาผมสรุปให้ฟังอีกรอบหนึงแล้วกันนะครับ ราคาตัวนี้ 1,390 บาท ราคาตัวนี้ 1,890 บาท ราคาตัวนี้ 2,890 บาท ทุกชิ้นเป็นของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดประกัน 1 ปีเต็มจาก iHAVECPU นะครับ ส่วนประสิทธิภาพเนี่ยเดี๋ยวผมเองจะทดสอบให้ดูภายหลังแล้วกันว่าตัวนี้ 1 ตอน 2 ตอน 3 ตอนความร้อนมันแตกต่างกันได้แค่ไหน อุณหภูมิ full load มันเป็นยังไง OC ได้ไกลไหม เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ วันนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับแค่คิดว่าครบทั้งหมดแล้วครับสำหรับชุดน้ำระบายความร้อนระบบปิดจาก ID Cooling FrostFlow X นั่นเอง ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามผลทดสอบอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ฝาก iHAVECPU ไว้ทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับ ฝาก iHAVECPU ด้วย YouTube Facebook ทุกอย่างที่เป็น iHAVECPU เดี๋ยวเราคงเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
iHAVECPU แหล่งรวมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์ เราคือเพื่อนกัน สั่งประกอบเครื่องเก่าใหม่ ทุกสเปค จัดเต็ม สั่งได้แล้วที่แฟนเพจ www.ihavecpu.com Shopee Lazada